อ่ะนะครับ เออใบนี้นะฮะก็จริงๆแล้วใบเนี้ยเป็นใบไม่ใหญ่นะฮะแต่ในรูปมันใหญ่มากเลย ห้าสิบเซนนะฮะ ห้าสิบเซนสามห้าสามห้าครับสามสิบห้าเซนสามสิบห้าเซนห้าสิบเซนครับใบนี้กำลังดีนะน้ำหนักประมาณสิบสิบหกสิบเจ็ดโลนะฮะสิบหกสิบเจ็ดโลนะฮะกำลังดีเลยเนาะก็มาเดี๋ยวมาฟัง snare กันก่อนเดี๋ยวมาฟัง snare กันก่อนนะ โย่ ใครรู้จักคนร้องแสดงว่าอายุเยอะแล้ว
โอ้
ย่า
ย
พี่เนกสวัสดีพี่เนกอุบล
กลัวแล้วตายแล้วกลัวแล้วเจ้า
พี่อนุชาขอบคุณมากมายครับแชร์ไลฟ์
ความทุกข์เจ้าหาเวทนาลูกบ้า
ตบมือดิโย่ โย่
อยากดีมีจนละก็
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตตอบคำถามพี่ท่านหนึ่งก่อนนะครับเอ่อเนี่ยนะฮะเดี๋ยวพี่เอกจะตอบคำถามพี่ท่านหนึ่งเนาะ อ่ะนะครับ เอ่อพี่เอกเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้คุณนะครับมีงบสักสองสามพันไหม อ่ะนะครับเอ่อพี่เอกจะบอกคุณอย่างนี้เออพี่เอกไม่แนะนำให้คุณเล่นในราคาสองสามพันบาทพี่เอกไม่แนะนำให้คุณเล่นผมขายเครื่องเสียง